สวัสดีครับพี่น้องป้องปายตอนนี้ช่างอัพก็มาแล้วนะครับนะ วันนี้บ่ได้เฮ็ดงานบ่
บ่ครับหยุด
หยุด
ครับ
โอ้ย คือหยุดมื้อนี้
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ครับผม
ป้ามื้อเดี๋ยวนี้หยุดวันอาทิตย์ละ โอ้
โอ้ยอยู่น้ำแน่เหรอในโรงค่ะลงนี้
เป็นเสียงซอนนะครับมื้อนี้วันหยุดนะครับนะก็เลยบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ
อ้อนอยู่นี่
ผู้ ลูกน้องคอยอยู่แต่ใต้นะผู้มาแล้วบ่
ยัง
ใช่ พี่นนท์ไปใส่
อยู่พูน ใต้นะผู้เถียงนาน้อยผู้ โอ้พี่เลี้ยงมาล่ะ อยู่กับพี่เลี้ยงแววก็เหยียดละง่างพี่เลี้ยงแววเนาะ
อ้อนพี่ได้
ที่หนึ่ง
อันนี้ก็เป็นวันหยุดของทีมงานนะครับลุงซีวันอาทิตย์ มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
เพื่อนขุดคุมเลยอีกคุมนึง
เหลือคุมเดียว
คุมเดียว
แล้วก็เทตีนมันบ่
แม่น
เทแล้วบ่
ที่เทตีนก้อนละมื้อนะ
เทตีนไว้ก่อนแล้วเนาะ มัดเสาของตาย เป็นไดรสชาติ มักแตงโมมัน จินตลา
หวานครับ
หวานบ่
สั่งเดียวซื้อมาเนี่ยหวานหวานทั้งหวานทั้งแดงครับผม
เฮาต้องนั่งอยู่ห่างๆเดี๋ยวนี้เนาะเบิ่งเสียงเจ้าอยากเป็นอยากคือๆไปทาง นั่นน่ะนะ
ยานอยู่ครับ
ข้อยก็ย้านอยู่ได้
ยานติดอะไรอยู่ ติด น้ำอมฤตนะครับเวติดโควิด
<laughs> น้ำตาพี่เพศบ่
ครับ
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ เราจะมาอัปเดตรั้วบ้านนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรั้วบ้านนะครับ สองฝั่งนะครับด้านหลังตัวบ้านใหม่ก็จะเป็นที่ ลุงศรีก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ ตกแต่งนะครับ มาดูด้านนี้นะครับ <coughs> จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ โอ้โหมีความลึก จะลึกมากนะครับ นี่ก็จะเป็นแนวรั้วนะครับ รั้วด้านซ้ายมือ ของฝั่ง บ้านน็อกดาวน์นะครับ บ้านน็อกดาวน์นี่ครับ จะเป็นซ้ายมือหันหน้าเข้าบ้านน็อกดาวน์ จะเป็นด้านหน้าของตัวบ้านใหม่นะครับ รั้วฝั่งนี้นะครับ ความสูงก็จะของเสานี่จะ โอ้ จะสูงอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนึงนะครับ แต่ได้ขุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห ขุดน่าจะลำบากนะครับนะ จากพื้นที่ส่วนต่างของดินชั้นบนนะครับ เป็นดินตัวบ้านของบ้านใหม่และบ้านน็อกดาวน์นี่จะ จากที่ผมยืนนี่ประมาณ 2 เมตร 50 นะครับ ลึกมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นแต่หลังคานะครับ ส่วนต่างนะครับ ระดับพื้นดิน นี่ครับ ทีมช่างของลุงศรีก็ขุดแล้วนะครับ ทำการขุด ดินจะเป็นดินแข็งมากเลยนะครับ เพราะเป็นดินอัดแน่นนะ จะเป็นแนวยาวมานะครับ ความลึกก็จะประมาณจากพื้นดินเดิมนะครับ เป็นดินทุ่งนาก็จะเป็นที่นานะครับนี่ ก็จะประมาณ 70 เซนประมาณนี้ครับ ลงจากที่ดินเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในอาณาเขตนะครับ จะเป็นรั้วแบบไม่จะเป็นแนวตรงนะครับ จะสร้างความลำบากบ้างก็นิดหน่อยนะครับ แนวหัก แต่ความลำบากที่จะเสริมเข้ามาก็คือระดับพื้นดินต่ำนะครับ ทำงานจะยากกว่าเดิมนะครับ จะช้ากว่าเดิม นี่ก็คืออาณาเขตบ้านพี่เดือนและน้องหนูนานะครับ จะเป็นแนวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่จะหายไปเลยนะครับ ตรงร่มนะจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ก็คือการเตรียมงานนะครับ ขุดหลุมไว้แล้วก็พรุ่งนี้ก็เทลีนนะครับ เทพื้นเสานั่นแหละครับ วางตะแกรงเทพื้น แล้วก็ตั้งเสา ตั้งเสาในระดับความห่าง 2 เมตรนะครับ ความสูงน่าจะประมาณ 3 เมตรได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เพราะมันจะลึกนะครับ ต่างระดับเลยนะครับ นี่ก็คือความเหลื่อมล้ำของพื้นผิวนะครับ ก็คงจะช้า ช้ามากนะครับ เพราะว่าความสูงมันต้องเวลาขนพวกอุปกรณ์นะครับ หินทรายอิฐจะลำบากหน่อยนะครับ เพื่อลงมาผสมปูนที่นี่นะครับ นี่ก็คืออีกแนวหนึ่งของการทำรั้วบ้านนะครับ ซึ่งหลังจากพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ จะเริ่มลงมือเทลีนนะครับ จับระดับเทลีนแล้วก็วางเสาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็มาอัปเดตนะครับ งานรั้วทีมงานลุงศรีนะครับ ไม่ได้มาหลายวันแล้ว โอ้ สุดยอดจริงๆ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเตรียมการ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สวัสดีครับ